อนลงทางที่ขึ้นไปเมื่อคืนน่ะ ขึ้นตรงไหน อ่า ขึ้นตรงที่ชี้เลย
โทรศัพท์ก็แตก
พี่เขาซื้อใหม่มือหนึ่ง
โอ้ของแท้เลยสิ
เสวียนก็ไม่เหมือน
ทีนี้มาอยู่ทีนี้มาอยู่
ลงไปผู้ใหญ่ก่อน ผู้ใหญ่ก่อน
ลงลงลงมาที่ไหน
ผู้ใหญ่เกี่ยวความเป็นโรคครับ
ผู้ใหญ่เกิดอะไร
ผู้ใหญ่หลายผู้ใหญ่ซอยผู้ใหญ่ก็เข้าใจ
พี่พี่ก่อนพี่ก่อนพี่พี่พี่ไปก่อนพี่พี่ไปก่อนพี่พี่ไม่ไม่พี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 ่นอนไหม
หงายหงาย
โอเค โอเคแล้วโอเคแล้ว ไม่
ใครอบรมมาเนี่ย เจ้าหน้าที่วันที่วันสิมาทิพย์ห้า
มือมือ
ออกไปเลยพี่ออกไปเลยพี่ผู้ใหญ่ กันพี่ทำไมถึงได้ไปขึ้นไปบนหลังคา
นี่ต้องเป็นคนที่ผมผมกับแม่อยู่นี่ นี่ผมกับแม่อยู่นี่ ผมบอกเล่าแล้วเนาะ
ครับ ไปทางไหนฮะ
พันธนัทผมอยู่นี่ ลูกชายวิ่งมาแต่หันผมก็ว่า เขาอยากเขาเขาขอว่าแต่อยากได้ซ่าอย่างเดียวอยากได้ซ่าอยากได้กัญชาพอจะผมผมอยากได้กัญชาก็เอากัญชามาให้ผมเนี่ยครับ ผมก็ว่าแม่น ถึงมาเอากัญชาผมก็ว่าสิพาไปซื้อ พอผมมี ก็เลยเขาก็แล่นมานี่ครับแล่นมาตรงนี้ วิ่งวิ่งมาตรงนี้ วิ่งมาถึงตรงนี้ เขากระโดด กระโดดขึ้นนี่เลยครับ
กระโดดขึ้นข้างบน
ครับบ่มีบันได พิงตรงนี้ เขาก็ลงตรงนี้ เขาขึ้นตรงนี้เขาลงก็ลงลงตรงนี้เลยครับ
อ๋อ
พฤติกรรมก็ เขามาถึงเขาก็ ก็ธรรมดาเนี่ยอยู่บ้านนี้ก็ได้มือนึงมาผัดเปลี่ยนเพราะว่ามันสงสัยมันหิวบ่ ก็เว้าหันเว้านี่นั่นล่ะเว้าเล็กๆน้อยๆนั่นล่ะเว้าแต่ความผิด
อืม แบบลักษณะว่าแบบแบบเขาเขาเอาเป็นอาการนี้เป็นยังไงครับ
เป็นอาการแบบว่าเบ้อเบ้อบ้าบ้านั่นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
แบบเออปะ
จ้าคือคนหิวนั่นล่ะ
หิวยาใช่ไหม
หิวซ่าว่าซ่าเอาขอซ่าแน่
ขอขอกัญชา
ค่ะ
อ๋อ
ครับ คือเอาทุกอย่างมาพูด เพื่อจูงใจ ให้ลงมา
แล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับเขาว่ายังไงบ้างครับ
ส่วนมากเขาจะตอบว่าเขาอยู่ข้างบนเขาหวาดระแวงกลัวคนมาทำร้าย
อ๋อ
ผมก็เลยกล่อมทุกอย่าง
ใช้เวลาพูดคุยนานไหมครับ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครับผม
เขาถึงได้ยอมลงมา
ครับ
อืม
ก็อยู่ก็จะให้โทรศัพท์มาให้ผมโยนไม้ทิ้ง ก็ลงมา
เขาอยาก เบ้อเบ้อจักหน่อยครับ ตอนประมาณจัก สี่โมงแลงเขาก็เริ่มมีอาการ
อืม
เริ่มอาการมีหลอนขึ้นมาเลยครับเขาก็ขอแต่ซ่าจากผมอย่างเดียวครับ
อืม ขอกัญชา
ขอกัญชาครับขอกัญชาพอขอกัญชาแน่ขอกัญชาแน่ผมก็เลยบอบอมีผมก็บ่มีให้บ่มีให้เมื่อเขาบ่มีให้จักประมาณสามสิบนาทีเขาก็ ออกฤทธิ์ครับเขาก็ ทำปฏิกิริยาเขาก็ โดดขึ้นหลังคาเลย
กระโดดขึ้นหลังคาตอนทุ่มประมาณกี่โมงพ่อ
ประมาณ สองทุ่มนี่ครับ
อ๋อประมาณสองทุ่ม
ครับสองทุ่ม
กระโดดขึ้นหลังคาไปเลย
กระโดดขึ้นหลังคาจากนั่นครับ อยู่เลยครับอยู่ในหลังคาเลยครับ
ที่ที่เขาไม่ยอมลงมาเขาบอกว่าเพ่ออะไรพ่อ
เขายานค้นขา กลัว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 คนขา กลัวคนขาเขากลัวคนทำลายเขาเขาว่า
กลัวคนฆ่า อืมครับ
เขาเขาหลอนเขายันแต่คนขายันแต่คนขายันบ่เสือ คนยันแต่คนเอาไปขาผม